อาการปลาวันนี้ที่ผมสังเกตดูเนี่ยปลากัดแล้วคาย
สายวิ่งแล้วกว่าจะได้ วิว
อยู่
ไม่อยู่
เอ้า
วิว โอ้โหแม่งคายก่อนกัด ตึ๊บฟองขึ้นไม่เดินคาย เนี่ยคนพามาเขาบอกว่าปลามัน อิ่มอยู่เพราะว่าเขาอุดมสมบูรณ์มาก โอเควันนี้เรามาตกเท็กซัสนะครับ เท็กซัสนี่หมายสวย
สีไหนดี
กัดทุกสี
กัดทุกสีเหรอ
ใช่ที่ Slop Hopper ก็ใช้เป็น ทาง VMC 7317 นะครับอันนี้ก็ใช้ 3O เลย ครับตอนนี้เราก็ได้แล้วนะชุดตกเท็กซัสของเราง่ายๆนะครับ ทีนี้เราก็ใช้เหยื่อ Trigger X Slop Hopper น้ำสีอย่างนี้ก็ใช้สีแบบธรรมชาติเลยก็ได้ อย่างตัวนี้ 3.5 นิ้ว นะครับ สี HDI ออกเขียวๆหน่อย แล้วก็มีเกล็ดสีแดงๆดำๆ วิธีเกี่ยวก็ เกี่ยวเข้าหัวมาหน่อยนึงนะครับประมาณสักครึ่งเซน แล้วแทงออกมา แล้วก็รูดเหยื่อมาอยู่ตรงนี้นะครับเสร็จแล้วก็วัด ขนาด นะครับระยะประมาณนี้แล้วก็ทิ่มลงไป ทิ่มขึ้นมาตรงๆนะครับ ได้แล้วนะครับเสร็จแล้วก็ดึงออกมานิดนึงย่นแล้วก็เสียบเข้าไปนะครับซ่อนคมเบ็ด โอเคเท่านี้เราก็จะได้ชุด เท็กซัสนะครับ อ้าวเดินแล้วไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆ โอเคกอตึ๊กโอ้ยโอ้โห สายเดินขนาดนี้ โอ้โห สายเดินขนาดนี้ เนี่ยครับปลามันเหมือนมันกัดแบบไม่กินอ่ะมันกัดแล้วคาบเหยื่อครับ โอ้ดูดิ ภาพปกติเลยอ่ะ เห็นไหมเมื่อกี้มันเดินไปแบบสายเดินริ้วๆเลยอ่ะ เอาไหมอยู่แถวนี้แหละ เดี๋ยวต้องมีอีก
อันเนี้ยตึกปลานิน
ไปละ
อีกแล้ว อยู่ท้ายพังเลยพี่
ฟองขึ้นแล้ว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 
ป่าย้ายหลุมนี่ว่า
สายไม่ค่อยเดินนะแต่ฟองขึ้น
อยู่ไม่ได้แล้วเรา
โอ้ยคลายเมื่อกี้เอง
มันกระแทกไปก่อนทีนึงพี่ มันกระแทกไปก่อน
โอ้ย
ไม่ทันมันไม่ทันมัน
กำลังจะกอกคลาย เลย
<laughs>
วันนี้นะครับมา เท็กซัส ตกปลาช่อน ด้วยเหยื่อ Trigger X นะครับ พี่บีชวนมา เขย่าปลาช่อนหน่อย เห็นเขาว่าที่นี่ ปลาใหญ่เยอะ ไปแล้ว
เฮ้ย
เห็นแม่งไล่กัดอยู่เมื่อกี้ ตีไปเอาเลย
เรียบร้อย
ให้ผลจริง mojo+ เอาอยู่ ไอ้นี้ก็ ประมาณ9ขีด8ขีดเนาะ วิ่งแล้วส่งแล้ว เกาะหาเลย อยู่ สล็อปอีกแล้วโมโจยกได้เลย อุ้ย มีดันโล แต่ดันไม่ถึง ได้แค่8-9 ขีด
mojo+
mojo+ 86ก็เอาอยู่ คายไหมเนี่ยฟองขึ้นบุบบับบุบบับโอ้โหยังอยู่ยังอยู่ ไปแล้ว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  ส่งหน่อยส่งหน่อย ส่งแล้วไล่หัวโน้มไปปากเอาให้ โอ้ยมีไส้ตรงนี้ มีไส้ โอ้โหดูมันกด เริ่มมีไซ
อุ้ย ใหญ่แล้วใหญ่แล้วเริ่มใหญ่แล้วใหญ่แล้วใหญ่แล้ว
เย็นแล้วเริ่มมีไซโอ้โห
เริ่มใหญ่แล้วเริ่มใหญ่แล้วเริ่มใหญ่แล้ว อุ้ยใหญ่ด้วยใหญ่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 
อุ้ย ใหญ่ด้วยเป็นไงเย็นแล้วเริ่มมีไซ
จับสายจับสายจับสาย จับสายจับสาย
เอ้ยเอ้ยดูไซ
ปวดปากเลย
เป็นไง Slop Hopper นี่เห็นไหม สีนี้ต้องขึ้นหน้าปก
เหมือนจะไป ใช่ไหมอุ้ยหลุด ใช่จริงด้วย
ไปแล้วไปแล้วปลามีไซส์มันจะไปแบบนี้ นี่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 วิ่งอย่างนี้ อย่าไปรอเยอะเรื่องเยอะก็หาแม่งเลยแล้วก็ใส่โอ้ยใหญ่ เออมันต้องอย่างนี้สิวะปลาบาย ฉายาเดียวปลาบ่าย เอ้า 3O กับเหยื่อ 3.5 นิ้ว เป็นอะไรที่แมทชิ่งกันมาก
มันกัดอีกแล้วเนี่ย ไม่เดินใช่ไหมไม่เดินก็วัดเลย นี่ วัดทะลุเลยตัวเล็ก Slop Hopper นี่คัน sand ตัวจิ๋วเดียว
เหรอ
เขาไม่ได้เป็นตำรวจแค่เป็นตำรวจหรอ
อ้าวผมนึกว่าเป็นตำรวจ กรมทางหลวงอะนะ
กินแล้วไม่เดินด้วย กินแล้วไม่เดินด้วย มาแล้วนี่คัน sand วัดปลา วัดเบาๆไม่ใหญ่มาก อ่ะ โอ้โหตัวไม่ใหญ่อ้าปากวักเลย โอ้ยคือเลย Slop Hopper นี่ตัว 6-7 ขีดได้มั้งเนี่ย
ย้อนพอดีแล้วก็รีบเปลี่ยนคันแล้วก็วัดซ้ำอีกรอบ
Trigger X
3.5 นิ้วนะครับเต็มคอ
โอเคครับนี่ก็ถึงเวลานี่5 โมงกว่า ถึงเวลาต้องกลับบ้านแล้ววันนี้ก็จบทริปปลาช่อน วังปลาเบญจพรรณนะครับ วันนี้ก็หลักๆเราก็ใช้ Slop Hopper กันเป็นหลักนะครับแล้วก็มีเหยื่ออื่นๆในค่ายแจมเข้ามาด้วย ยังไงเดี๋ยวมีทริปดีๆจะ ทำผลงานให้เพื่อนๆชมกันอีกนะครับฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe กดกระดิ่งกันด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่ครับบ๊ายบาย